สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับ บ่ว่าจะเป็นพ่อใหญ่แม่ใหญ่ พี่ๆ น้องๆ ลุงป้าน้าอาเฮาสู่คู่สู่คน เอ้า มื้อนี้ครับ ทางนะครับ ทางช่องแสงอรุณพาส่องนะครับ มื้อนี้มาเปิดช่องยูทูบ หรือว่าเป็นช่องใหม่นะครับเด้อ ให้กับคุณมณี เพิ่นสิมาทำอาหารครับ เพิ่นสิมาทำอาหาร มาทำอาหาร นี่ครับ คุณมณีครับ เอาฝากช่องนำเลยนะครับเด้อ เบิ่งหน้าตาลาวไว้นะครับ ฝากช่องลาวนำ ฝากช่องลาวนำ ผู้ใดที่เป็นแฟนคลับ หรือว่าเป็น FC ของช่องแสงอรุณพาส่องก็พากันมากดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้ลาวนำเลยนะครับเด้อ เพิ่นสิเฮ็ดเกี่ยวกับอาหาร ทำอาหารนะครับ ทำอาหารทุกวันนะครับ ไผมักเมนูอาหาร ผู้ใดมักอ้วนมักกินแบบใดครับ บอกลาวเฮ็ดให้เบิ่งได้ครับ แต่ว่ากินไม่กินอีกอย่างหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ กินบ่กินอีกอย่างหนึ่งก็แล้วแต่เรา หรือเราสิใส่บาตร หรือเราจะกิน ทำได้กินไม่ได้ก็แล้วแต่เราเด้อพี่น้อง เอา ผมจะพาไปเบิ่งห้องทำงานเพิ่นครับพี่น้อง จะพาไปเบิ่งห้องทำงานเพิ่นนะครับพี่น้อง จะพาเบิ่งห้องทำงานเพิ่น จะเข้าครับ เปิดไปเลย เปิดไฟเลย เอา จะพาเบิ่งห้องทำงานเพิ่นนะครับ คุณมณีลาวย่างไปแล้วครับ ลาวย่างไปแล้ว นี่คือห้องทำงานคุณมณีนะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปคุณมณีเราจะทำงานหม่องนี้นะครับ นี่คือห้องครัวของแกนะครับ เอาละครับท่านผู้ชม เริ่มมืดอึกคือแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่พี่น้อง เอาตามนี้ก่อนพี่น้อง นี่ครับ ห้องครัวที่เฮ็ดงานนะครับนะ เอามื้อนี้เอาส่ำ 2 นาทีก่อนพี่น้อง เฮาจั่งไปพ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อพี่น้อง เฮาจั่งไปพ้อกันคลิปหน้าว่าเพิ่นสิเฮ็ดหยังลงช่องนะครับเด้อ เพิ่นสิเฮ็ดกับข้าวยี่ห้อใดนะครับ หรือว่าสิเป็นป่น เป็นแจ่ว เป็นปิ้งปลาทูนะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับเด้อท่านผู้ชม เอาตามนี้ก่อนพี่น้อง เอาตามนี้ก่อนครับ เอาพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง คลิปนี้ผู้ใดเบิ่งนะครับ ผู้ใดเบิ่งมักแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์ กดติดตามให้คุณมณีนำนะครับเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้คุณมณีนำ สำหรับมื้อนี้นะครับ ผมก็จะได้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ เอาคุณมณี สวัสดี